หมอปานปีใหม่นี้จะทิ้งแมวไว้บ้านจะอันตรายไหมและต้องเตรียมตัวยังไงเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ปีใหม่นี้เชื่อว่าคงมีพ่อพ่อแม่แม่หลายท่านที่เตรียมเดินทางไว้แล้ว และถึงขั้นเตรียมที่พักไว้แล้วด้วย แต่ว่ามีพ่อพ่อแม่แม่บางท่านอาจจะกังวลใจอยู่ว่าถ้าจะทิ้งน้องไว้บ้านคนเดียวจะเป็นอะไรไหมและต้องทำอะไรบ้าง วันนี้หมอป่านจะมาแนะนำให้ฟังค่ะ อันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่า ไม่ว่าจะเป็นน้องแมวสายพันธุ์ไหน ลักษณะนิสัยยังไง ถึงแม้ว่าตามธรรมชาติเขาสามารถอยู่คนเดียวได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราสามารถทิ้งน้องให้อยู่บ้านเป็นเวลาหลายวันได้นะคะโดยปกติแล้วน้องๆสามารถอยู่บ้านได้ สองถึงสาม วันที่จะไม่ทำให้น้องเครียด ถ้ามากกว่านั้นหมอแนะนำให้เพื่อนๆพาน้องไปฝากโรงแรม หรือว่าโรงพยาบาลสัตว์จะดีกว่าค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่งเตรียมสถานที่รองรับการเป็นอยู่ หากเราต้องหายไป สองถึงสาม วัน สิ่งที่สำคัญคงเป็นเรื่องการจัดการเรื่องอาหาร น้ำกระบะทราย หรือสถานที่การเป็นอยู่ของน้องๆ ถ้าบ้านไหนใช้เครื่องให้อาหาร ให้น้ำ ห้องน้ำอัตโนมัติก็คงไม่ต้องกังวลเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่โดยส่วนมากหมอป่านเชื่อว่าก็คงไม่ได้ใช้กันทุกบ้าน เราก็ควรเตรียมชามอาหารไว้หลาย ๆ จุด ชามน้ำก็ควรมีหลาย ๆ จุดเติมให้เต็ม เตรียมไว้ให้มากพอ กับปริมาณที่น้องต้องกินต้องใช้ตลอด สองถึงสาม วันนี้ค่ะ รวมถึงกระบะทรายอันนี้สำคัญมาก ๆ ต้องมีหลาย ๆ จุดเลย เติมทรายไว้ให้ครบ ยิ่งมีมากยิ่งดี เพราะธรรมชาติของน้อง ๆ เป็นสัตว์รักสะอาดค่ะ หากกระบะสกปรกน้อง ๆ จะไม่เข้าไปทำธุระ ก็อาจจะทำให้เกิดการอั้นฉี่อั้นอึได้ ซึ่งไม่ดีกับน้อง ๆ ที่เรารักแน่ ๆ ค่ะ สอง เตรียมข้าวของจัดให้เข้าที่เข้าทางนะคะ หลาย ๆ บ้านทราบอยู่แล้วน้อง ๆ ของเราซนไหม ฉะนั้นสิ่งของใด ๆ ที่คาดว่าจะเป็นอันตรายกับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นของมีคม อุปกรณ์ช่าง สารเคมีจำพวกน้ำยาทำความสะอาด รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ปลั๊กพ่วง ปลั๊กต่อ สายไฟใด ๆ ก็เก็บให้มิดชิดป้องกันน้องๆไปซนจนเจ็บตัวได้ค่ะ สาม ประตูหน้าต่างช่องระบายอากาศปิดให้มิดชิดนะคะ หากน้องๆบ้านไหนชอบเที่ยวไปๆมาๆยิ่งต้องระวังให้ดี ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุน้องหลุดหายแน่นอน หมอป่านก็ไม่อยากให้เพื่อนๆต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้น ฉะนั้นเช็คก่อนออกเดินทางให้ดีนะคะ มีจุดไหนที่กลอนไม่ดี ตัวล็อกเสีย มีโอกาสที่น้องจะเปิดเองได้ ซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยก่อนนะ สี่ ระวังเหตุไม่คาดฝันจากประสบการณ์จริงค่ะ ที่ใช้คำว่าประสบการณ์จริง ก็เพราะว่ามีลูกเพจเลิฟสัตว์นี่แหละค่ะ ที่เขาทักมาบอกหมอว่าที่บ้านเขาเนี่ยมีตุ่มน้ำขนาดใหญ่แล้วน้องอ่ะก็พลัดตกลงไปตายอยู่ในตุ่มค่ะ น่าเสียใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องที่น่าหดหู่มากๆ ถ้าหมอป่านเก็บเรื่องนี้ไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้ค่ะ จะได้เป็นอุทาหรณ์สะท้อนข้อคิดให้เพื่อนๆระวังตัวกันมากๆนะคะ ถ้าที่บ้านไหนมีตุ่มน้ำขนาดใหญ่ก็แนะนำหาฝามาปิดให้มิดชิด หาของหนักๆทับไว้นะคะ น้องของเราจะได้ไม่พลาดตกลงไปค่ะ ห้า กล้องวงจรปิดมีไว้อุ่นใจนะ ถ้าเป็นไปได้หากล้องวงจรปิดมาติดไว้สักหน่อย เดี๋ยวนี้ถูกขึ้นเยอะ ราคาหลักร้อย มีคุณภาพดี เชื่อมแอปในมือถือเปิดดูได้ตลอดเวลาเลยค่ะ จะได้ไว้สังเกตการหากน้องๆกำลังเกิดปัญหาใดๆอย่างน้อยๆ จะได้รบกวนเพื่อนบ้านข้างเคียง หรือเพื่อนๆคนที่เรารู้จักพอช่วยเหลือได้ ให้เขาช่วยไปดูแลน้องแทนเรายามคับขันนะคะ ทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ ย้ำไว้เลย ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวเกิน สองถึงสาม วันอย่าลืมพาน้องไปฝากโรงแรมหรือว่าโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยมีความสุขตลอดปีใหม่นะคะ หมอป่าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย